รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โอ้ย มันเป็นศิลปะโอ้มันคือจิตวิญญาณ โอ้ยไม่ต้องตกใจไปนะครับน้องๆเพราะวันนี้พี่เม้งจะพาน้องๆมาสัมผัสกับจิตวิญญาณกับที่นี่เลย
วันนี้พี่เม้งพาน้องๆมาเรียนศิลปะของการวาดภาพกันที่สถาบันแห่งนี้ครับ เก่งศิลปะ โดยที่นี่จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีโอกาสเปิดโลกแห่งจินตนาการในด้านศิลปะ ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ
แม่มันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่พี่เม้งเนี่ยไม่มีฝีมือในด้านการวาดภาพเลยแล้วพี่เม้งจะเรียนได้ไหมเนี่ยกับศิลปะเนี่ยแล้วมันเรียนยังไง เรียนนานไหม ไม่รู้ ลองเข้าไปดูกัน
การเรียนศิลปะยากไหมคือต้องเรียนตามตรงว่าการเรียนศิลปะนี่ไม่ยาก สาเหตุที่ไม่ยากเพราะว่า ดูสังเกตได้จากประสบการณ์จริงก็คือน้องเนี่ยที่เป็นเด็กเล็กครับ เขาจะวาดภาพเป็นก่อนที่จะเขียนหนังสือได้ ทำให้ศิลปะนี่ไม่ยากและน้องส่วนมากแล้วจะมีความสนใจทางด้านศิลปะ เป็นอันดับต้นๆนะครับอันดับแรกสำหรับเด็กครับเด็กทุกคนจะชื่นชอบงานศิลปะเป็นพิเศษสถาบันศิลปะของเก่งศิลปะนี้เปิดมานานหรือยังก็ต้องเกริ่นย้อนไปเมื่อปี 44 ครับ ได้มีโอกาสไปดูแลสถาบันสอนศิลปะเดอะแกลเลอรี่มาเช่เป็นของพี่ชายครับผมก็เลยทำให้มีโอกาสได้สัมผัสกับงานศิลปะสัมผัสกับน้องๆก็เลยทำให้เกิดความชื่นชอบทางด้านศิลปะจนวันหนึ่งมีโอกาสและมีความพร้อมที่เต็มที่แล้ว แล้วก็มีสะสมข้อมูลได้พอสมควรแล้วก็เลยมาเปิดสถาบันของตัวเองครับเมื่อปี 2551 ก็ถ้านับวันนี้ก็ 4 ปีพอดีครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเรามีพื้นฐานทางด้านความชอบทางด้านงานศิลปะอยู่แล้วแล้วบวกกับโอกาสที่เราได้ไปสัมผัสกับน้องๆวันหนึ่งจากเด็กที่เดินมาบอกเราว่า หนูวาดรูปไม่ได้หนูวาดรูปไม่เป็นและมีโอกาสได้มาสัมผัส แล้วก็สามารถที่จะวาดเองได้ทำงานออกมาได้สวยและชื่นชอบงานตัวเองมีความภูมิใจในงานตัวเองทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่จะสอนเขามากขึ้นถ่ายทอดเขามากขึ้น เผยแพร่ศิลปะมากขึ้น ที่นี่มีหลักสูตรอะไรบ้างมีศิลปะเด็กเล็ก ศิลปะเด็กโต ติวเอ็นเข้าพวกมัณฑนศิลป์สถาปัตย์ครับ แล้วก็ศิลปะบุคคลทั่วไปเช่น drawing สีน้ำสีอะคริลิก นอกจากการสอนเรามีกิจกรรมนอกสถานที่มี PN ทาน PN ทานนี่สำหรับน้องที่ติวเอ็นนะครับเราก็จะนัดน้องลงมารวมกัน แล้วก็ทดลองทำข้อสอบจริง แล้วก็พอหลังจากทำข้อสอบเสร็จพักกลางวันเราจะพักไปทานข้าวร่วมกันนั่งคุยร่วมกัน แล้วก็หลังจากนั้นช่วงบ่ายเรามาทำข้อสอบต่อช่วงเย็นเรามาประเมินผลงานกันว่าถ้าเกิดเราทำข้อสอบแบบนี้เราจะติดไหมเราจะสอบแล้วเป็นยังไงอะไรครับก็จะมีกิจกรรมนอกสถานที่ ก็คือมีการสอนวาดภาพนอกสถานที่ให้กับผู้ที่สนใจครับแล้วก็มีจัดกิจกรรมวันเด็กมีจัดกิจกรรมการประกวดวาดภาพครับก็จะพาน้องที่เรามีอยู่เราไม่ต้องการที่ให้เขาได้รางวัลแต่สิ่งที่เราต้องการคือให้เขามีส่วนร่วมในกิจกรรมของเราให้มีส่วนร่วมกับงานศิลปะให้ไปสัมผัสบรรยากาศของการประกวดงานศิลปะเป็นอย่างไร
ไหนๆพี่เม้งก็มาถึงที่นี่ทั้งทีครับยังไงก็ต้องเรียนกันสักตั้งละครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณครูกันก่อนดีกว่าครับ ว่าแต่ว่าเนี่ยศิลปะมันเรียนยากไหมนะ
ไม่ยากค่ะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากครับ ไม่ยากเลยค่ะ หนูชอบวิชานี้ที่สุดเลยค่ะ
โอเคครับถ้าน้องๆบอกว่าไม่ยากมันก็ไม่ยากครับงั้นเดี๋ยวพี่เม้งเนี่ยขอไปหาคุณครูก่อนครับจะได้ไปเรียนวาดภาพกันเผื่อพี่เม้งเนี่ยจะได้เป็นจิตรกรมือหนึ่งของโลก วาดได้อย่างนี้เลยอย่างนี้ด้วยสวยป่ะสวยป่ะ มาถึงเวลาที่เม้งจะมาระเบิดจินตนาการสร้างสรรค์ผลงานให้เหมาะสมกับจิตรกรเอกของโลกแล้ว แต่ก่อนจะวาดได้เนี่ยก็ต้องไปถามคุณครูก่อนครับว่าการเรียนวาดภาพเนี่ยเรียนยังไงเพื่อที่จะได้เป็นจิตรกรเอกของโลก นี่ไงครับเจอแล้วห้องเรียนศิลปะดูสิครับน้องๆเขาตั้งใจเรียนกันใหญ่เลยพี่เม้งเนี่ยก็อยากเข้าไปเรียนบ้าง ตามพี่เม้งมาดีกว่าแต่ต้องไปขออนุญาตคุณครูเขาก่อนครับว่าคุณครูเขาจะให้พี่เม้งเรียนหรือเปล่าตามมาตามมา สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับเอาเด็กๆสวัสดีพี่ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครูครับผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ
ครับ
ผมอยากทราบว่าหลักของการวาดภาพเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หลักของการวาดภาพครับเราก็ต้องมีทักษะพื้นฐานมานิดนึงอย่างเด็กๆนี้ก็ต้องมีพื้นฐานแบบเคยวาดอะไรมาก่อนแบบจินตนาการนะครับต้องมีจินตนาการของเด็ก
ครับ
จินตนาการของเด็กคือจะดีกว่าผู้ใหญ่คือเขามีจินตนาการที่กว้างไกลมากอย่างหลักของเราก็ต้องรู้เรื่องมันจะมีเรื่องทัศนธาตุคือเส้นสีน้ำหนักพื้นผิวเด็กๆก็จะมีเรื่องนี้อยู่ด้วยผมก็จะแนะนำเรื่องนี้ให้เขาไป
อืม
แต่อย่างถ้าคนมาเริ่มใหม่ก็ต้องเริ่มการวาดต้องมีการแบบสเก็ตให้เขา
เนี่ยอย่างผมจะมาเริ่มเรียน วาดรูปตั้งแต่แรกเลยนะผมควรจะเริ่มยังไงดีครับ
ต้องเริ่มจากรูปร่างก่อนเลยขึ้นรูปร่างก่อนนะลักษณะของ อะไรที่เป็นรูปร่างทรงกลมเงี้ยอย่างปลาเงี้ยก็เป็นลักษณะแบบกลมๆแล้วก็วาดกลมๆก่อนก็เริ่มเป็นเหลี่ยมเป็นหางเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับง่ายๆก่อนเริ่มลักษณะง่ายแล้วก็เริ่มพัฒนายากขึ้นยากขึ้นแล้วเริ่มเป็นคนอะไรเงี้ยคนก็ต้องรู้โครงสร้างมีลักษณะกลมเป็นเส้นกลมมีสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยแบ่งโครงสร้างมาก่อน
อืม
เพราะครับ
แล้วน้องๆที่เรียนศิลปะจากที่เนี่ยครับจะได้อะไรบ้างครับ
โอ้ได้เยอะมากเลยแบบบางทีการบ้านอย่างนี้ครับต้องมีอยู่แล้วศิลปะทุกวิชาสามารถดึงไปใช้ได้อย่างชีวิตประจำวันเราโอ้โหเยอะมากอะไรมองหมดเป็นศิลปะใช่ครับบางทีเรื่อง
อ่า อืม
อย่างอะไรงานศิลปเกี่ยวกับศิลปะด้านศิลปะก็ไปใช้ได้
อื
เพราะมันประยุกต์ใช้ได้ครับเด็กๆแล้วไม่เครียดด้วย
ม อืมแล้ว ที่เก่งศิลปะนี่เราเน้นในเรื่องของอะไรเป็นพิเศษป่ะครับในเรื่องของการวาดภาพครับเน้น
อ๋อเน้นเรื่อง
ในทักษะด้านอะไรเป็นพิเศษ
ทักษะเรื่องสีการวาดแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการของเด็กที่สำคัญที่สุด
อืม
ครับเรื่องนี้ครับ
ก็คือเราสามารถให้เด็กวาดได้ตามจินตนาการที่เด็ก
ใช่แต่เราก็ต้องเสริมเรื่องการวาดอะไรเรื่องการใช้สีพิเศษแล้วก็เทคนิคให้เขานิดนึงเพื่อนำไปใช้ในการเรียนบางทีที่เรียนครูไม่ได้สอนแล้วก็แนะเรื่องนั้นให้เขา
อ๋อ อ๋อเราก็แค่ปรับเปลี่ยนให้เขานิดหน่อย
ใช่ครับนิดหน่อย
นี่แล้วผมขอมาเรียนด้วยได้ไหมครับครูครับ
ได้นะครับเป็นพิเศษเพราะว่าศิลปะไม่จำกัดอายุอยู่ที่ใจรักอย่างเดียวครับ
โอเค
ก่อนอื่นเราก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของหัวพอเรารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทะเลเราต้องรู้การจัดภาพด้วยจัดภาพมีสองแบบอันนี้คือการจัดภาพแบบองค์ประกอบ องค์ประกอบก็คือมีจุดเด่นเป็นประธานก็คือจุดเด่นของอันนี้แล้วจะมีเรื่องราวที่หลายๆอย่างรวมกันอันนี้คือหัวข้อเกี่ยวกับในหลวงนะ
ในหลวง
ใช่ก็จะมีเรื่องราวของพระราชกรณียกิจของในหลวงมากอันนี้เขาเรียกว่าภาพองค์ประกอบ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าภาพเรื่องราวอันนี้ที่เราจะวาดละภาพเรื่องราวก็คือเกี่ยวกับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชนบทอะไรสักอย่างนะครับก็จะมีเรื่องราวมีประธานจุดเด่นของภาพนี้
พระ
ก็มีเรื่องราวองค์ประกอบแต่คราวนี้ของเราคือโลกใต้ทะเลตอนนี้แหละเราก็ต้องทำดึงจุดเด่นออกมา ตอนนี้เป็นหัวข้อโลกใต้ทะเลสีจะออกโทนเย็นๆหน่อยนะไม่ต้อง เนี่ยอันนี้ง่ายๆอันนี้ว่าแบบเป็นแบบเด็กๆครับ เนี่ยแบบเนี้ยลักษณะปลาแล้วค่อยมาเติมรายละเอียดที่หลังพวกนี้คือเราใส่เป็นเส้นโค้งรูปร่างก่อนตรงนี้เราพอร่างตัวนี้เสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มเรื่องสี งั้นเดี๋ยวไปปรับเป็นแผ่นจริงได้ครับอันนี้คือการ
สเก็ตก่อนใช่ไหมครับ
คือใช่ครับแผ่นล่างเราดูก่อนนะว่าเขาจัดองค์ประกอบได้หรือเปล่าแล้วพอเวลาจริงจะได้ไม่ต้องมาลบแผ่นจริงนะก็ถึงต้องให้น้องเขาสเก็ตก่อน
อืม
ถ้าเป็นบางที่เขาให้เด็กวาดเลยก็
พอถึงแผ่นจริงปุ๊บเราก็สามารถเอ๊ะตรงนี้มันยังไม่สวย
ปรับ ใช่ครับนั่นแหละเป็นเนี่ย
ตรงนี้เราปรับไปตรงนี้ดีกว่า
คือจุดเด่นของเราคือตรงนี้แหละที่เราสอนเด็ก
อ๋อ
どこまでも青い空。あなたには
สถาบันเก่งศิลปะแห่งนี้ จะฝึกฝนให้ใช้จินตนาการที่ไร้ขอบเขต เพื่อทำให้น้องๆเป็นคนกล้าคิด กล้าแสดงออก กล้าทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆ และยังเป็นการฝึกสมาธิที่ดีของน้องๆอีกด้วย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ข้าวฟ่างเหรอคะข้าวฟ่างวันนี้ข้าวฟ่างจะวาดภาพอะไรคะ เราวาดภาพอะไรคะ
ข่ายจับปลาค่ะ
อ๋อตะข่ายจับปลาเหรอคะ โอ้แล้วคุณข้าวฟ่างมีเทคนิคการวาดเป็นของตัวเองไหมคะ มีไหมคะ มีปะวาดยังไงเนี่ยตะข่ายพี่วาดไม่เป็นน่ะ สอนพี่ได้ไหม มันต้องวาดต้องยังไงก่อนนะคะน้องฟาง
วาดเส้นตรงนี้สามเส้นก่อนนะคะ
ลากเส้น3เส้นก่อนนะคะ
แล้วก็มาขีดตรงนี้
อ๋อ แล้ววาดยากไหมคะน้องข้าวฟ่างศิลปะวาดยากไหม
ตอนแรกก็ยากแต่ตอนหลังนี่ไม่ยากแล้วค่ะ
แล้วชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่นี่
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
พักขมลค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
พักค่ะ
น้องพักอ่ะน้องพักวาดรูปอะไรคะวันนี้
เพนกวินค่ะ
เพนกวินเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมถึงวาดเพนกวินอะคะ
น่ารักดีค่ะ
โอ้น่ารักดีแล้ววันนี้คุณครูสอนให้วาดอะไรบ้างคะ คุณครูสอนให้วาดเรื่องอะไรคะ
โลกใต้เอ้ยโลกใต้ทะเลค่ะ
โลกใต้ทะเลเหรอคะอ๋อแล้วเพนกวินเราอยู่ใต้ทะเลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วไม่มีนอกจากเพนกวินมีอะไรอีกบ้างคะ
ปลาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เต่าแล้วก็ปลาหมึกค่ะแล้วก็ปู
อืมอืมเยอะแยะเลยเนาะเราชอบวาดภาพไหมคะ
ว่าชอบค่ะ
ชอบอะค่ะมันสนุกยังไงอะ
คลายเครียดดีค่ะ
คลายเครียดเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเราวาดเก่งไหม
พอใช้ได้ค่ะ
สอนพี่เม้งวาดได้ไหม
ได้ค่ะ
เรามีเทคนิคไหมบอกพี่เม้งหน่อยพี่เม้งจะเอาไปวาดมั่ง
อืม
มี
ก็วาดแค่วงกลม
วาดวงกลม วาดวงกลมอย่างเดียวเลยเหรอ เราวาดวงกลมอย่างเดียวเลยเหรอ
วงรีด้วยค่ะ
วงรีด้วยมีวงกลมกับวงรีมีแค่สองวงเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วทำไมพี่เห็นปูมีสี่เหลี่ยมด้วยอะคะ
อ๋อสี่เหลี่ยมแล้วก็แค่วาดเพชรกับ ทรายค่ะ
อ๋อตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
ระบายสีค่ะ
ระบายสียากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากอีกนานไหมกว่าจะเสร็จ
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวทำงานเดี๋ยวพี่มาดูผลงานนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลูกหมูครับ
ลูกหมูเหรอครับ ลูกหมูวาดอะไรอยู่ครับ
วาดปลาครับ
วาดปลาเหรอครับทำไมถึงวาดปลาครับ
มันน่ารักดีครับ
น่ารักเหรอครับวันนี้อาจารย์สอนเรื่องอะไรครับ
สอนเรื่องโลกใต้ทะเลครับ
โลกใต้ทะเลเหรอครับโลกใต้ทะเลของลูกหมูมีอะไรบ้างครับ
มีปลา มีเต่า
มีเต่าครับ
มีปู แล้วก็มีปลาดาว
โอ้มีปลาดาวด้วยมีแค่นี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมมีขวดด้วย
เป็นขยะ
เป็นขยะเหรอครับนอกจากขวดมีอะไรอีก
หีบสมบัติ เครื่องเล่นแผ่นเสียง เรือ ซากเรือ
ครับ
กุญแจไข
ครับอันนี้คืออะไรครับสีเขียวๆปะการังเหรอครับโอ้ทำไมเราถึงวาดทั้งหมดเลยอะ
ปะการัง
โลกใต้น้ำเรามี มันเป็นยังไงจินตนาการของเรา
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอโอ้โหวาดยังไงอ่ะสอนพี่เม้งวาดมั่งได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เริ่มวาดยังไงเริ่มวาดเนี่ย
เริ่มวาดถ้าเป็นปลาก็วาดกลมๆแล้วก็ทำครีบทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ทำเขียนอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นหน้า
เราวาดนานมากกว่าจะวาดได้
แป๊บเดียวค่ะ
แป๊บเดียวครับว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ระบายสี
ระบายสีทำไมถึงเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลครับ
ตรงไหนครับ
เนี่ยตรงทั้งหีบสมบัติเอ่ยเครื่องเล่นเอ่ยเรือเอ่ยทำไมถึงเป็นน้ำสีน้ำตาล
มันเป็นไม้ครับ
มันเป็นไม้เหรอครับ ไม้อยู่ในน้ำไม่เสียเหรอครับ
ก็ผุผุหน่อย
ผุผุหน่อยเนาะโอ้โหอีกนานไหมกว่าจะวาดเสร็จ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงระบายสีเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่มาดูนะครับโอเคขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
น้องปิงปิงค่ะ
น้องปิงปิงเหรอคะ วาดอะไรคะวันนี้
วาดโลกใต้ทะเล
มีอะไรบ้างโลกใต้ทะเลของน้อง
มีปลาดาวซากเรือปลาฉลามนางเงือกเต่า
มีแค่นี้
มีปลาโลมากับปู
ปลาโลมากับปูด้วยแต่ยังวาดไม่เสร็จ อ๋อเราวาดนานไหม
หนูคิดว่ายังอีกนาน
ยังอีกนานนะคะเดี๋ยวเราลองระบายสีด้วยปะ
ต้องค่ะ
ต้องระบายสีด้วยนะแล้วเราชอบวาดสีเราชอบการวาดไหม
ชอบค่ะ
ทำไมถึงชอบอ่ะ สนุกไหมมันสนุก
สนุกค่ะ
มันได้ทำอะไรบ้างอ่ะพอเราวาดแล้วเงี้ยเราเครียดไหม
ไม่เครียดค่ะ
เนาะโอ้โหแล้วอย่างนี้น้องปิงปิงนี่จะเรียนอีกนานไหมเรียนตลอดเลยไหม
ก็มาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
อ๋อเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เหรอคะ งั้นเดี๋ยวพี่มาดูนะคะถ้าระบายสีเสร็จแล้วโชว์ผลงานให้พี่ดูด้วยนะ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
น้องๆแต่ละคนวาดภาพเก่งๆกันทั้งนั้นเลยพี่เม้งแอบจำเทคนิคของน้องๆแต่ละคนมาปรับใช้กับการวาดภาพของพี่เม้งดีกว่าเผื่อพี่เม้งจะได้เก่งอย่างน้องๆเขาบ้าง
ใกล้วาดเสร็จแล้วครับน้องๆงานศิลปะชั้นเซียนของพี่เม้งเนี่ยจะงดงามสักแค่ไหนต้องติดตามช่วงหน้านะครับห้ามพลาดมีผลงานของน้องๆให้ดูด้วยครับ <laughs> และแล้วผลงานของพี่เม้งก็สำเร็จแล้วอยากดูใช่ไหมล่ะว่ามันสวยขนาดไหนถึงไม่อยากดูก็จะให้ดูนี่ สวยไหมล่ะผลงานของพี่เม้งเนี่ยเทียบผลงานของน้องๆได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของน้องๆกันดีกว่าครับว่าน้องๆเขาจะผลงานเป็นแบบไหนแต่ของพี่เม้งเนี่ยนี่สวยอ่ะปลาดาวดาวตัวเบลอ ดู
ใต้ทะเลมหาสนุกค่ะ
ฝูงปลาแสนสวยครับ
สัตว์ดุร้ายใต้ทะเลครับ เพนกวินน่ารักค่ะ
นอกจากผลงานของน้องๆในวันนี้แล้ว พี่เม้งมีศิลปะในรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องใช้กระดาษ ก็ไม่ต้องใช้ดินสอวาดด้วย แต่จะเป็นศิลปะแบบไหนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
この帽子をお前に預ける。俺の大切な帽子だ。
この剣を越えてみよう。この俺を超えてみよう。ロロロア殿。
オーナーです。長い間クソお世話になりました。このご恩は一生忘れません。
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับน้องๆ สวยใช่ไหมล่ะ ศิลปะเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ครับ เพียงแค่ใช้จินตนาการอย่างสร้างสรรค์ และถ่ายทอดออกมาตามรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ถ้าใครมีกิจกรรมดีๆ อยากให้พี่เม้งเนี่ยไปถ่ายทำรายการ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่นี่เลยครับ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันได้ใหม่ในวันศุกร์หน้าหลังข่าวท้องถิ่นประจำวัน คราวหน้าพี่เม้งจะพาไปสนุกคิดที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามชมนะครับกับรายการ Kids สนุก season 2สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไหนๆพี่เม้งก็มาถึงที่นี่ทั้งทีครับ ยังไงก็ต้องขอลุยกันสักตั้งละครับ ว่าแต่ว่าเนี่ยลืมบทครับ นอกจากผลงานของน้องๆเอาใหม่